ครับ ผมถือว่าคุณชนะ คุณถูกต้องครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษละกันครับ ถ้านั่นจะเป็นวันที่แย่และเลวร้ายอีกวันหนึ่ง ถ้าผมมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ผมขอโทษละกัน แล้วก็ ผมว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วดีงามเสนอ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีงามเสมอ ผมไม่บังอาจสอนคนที่บวชเรียนมาหลายสิบพรรษาหรอกนะครับ และผมก็เป็นคาทอลิก
ขอโทษดีดีก็ได้
ที่ก็ไม่ได้เป็นศาสนิกชนที่ดี ไปมิสซาพ่อปีละครั้งเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณยังจะจำได้ ในวันที่คุณห่มผ้าเหลืองกับพระมหาสมปอง พนักงานออฟฟิศของผม ชาวพุทธแท้ๆ ก็ยกมือสวัสดีคุณเบาๆนะครับ แต่ผมที่เป็นแคทอลิก กราบเบญจางคประดิษฐ์แทบเท้าคุณทุกครั้งทั้งในที่สาธารณะและที่ส่วนตัว ผมเคารพคุณเสมอ ผมยกย่องคุณ ถ้าจะพูดกันให้แบบไม่ต้องโลกสวยไม่ต้องคำหล่อๆคือ ผมว่าผมก็มีชื่อเสียง และผมก็มี มีหลักมีฐานพอสมควร ที่ผมไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเกาะกระแส หรือต้องเรียกใครมาเพื่อเอากระแสจากคนนั้น หรือจะต้องไปเกาะใครดัง ผมชอบคุณ และเมื่อวานผมก็พูดกับคุณเป็นการส่วนตัว ว่าผมกำลังเริ่มชอบคุณแล้วเสียดายจังที่เราไม่ได้ทำงานกัน แต่คุณที่ผมเคยชอบ ก็เป็นคนละคนกับคุณวันนี้ ผมก็เลยเข้าใจความรู้สึกของคนหลายล้านคน ที่เขาคงรู้สึกเหมือนผมว่าเอ้ย เขาเคยชอบคุณ ในแบบหนึ่ง